โอ้เห็นบรรยากาศไหมทุกคน บรรยากาศบรรยากาศแบบ ฤดูใบไม้ร่วง มันก็จะเย็นเย็นหน่อย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหนาวแล้วนะคะทุกท่าน <laughs> นี่แหละคนเมืองนอกที่ต้องเผชิญกับความหนาวก็อย่างนี้แหละ <laughs> ใครอยาก <laughs> ใครที่อยากรู้ก็ ลองมาสัมผัสดูทุกคน ใครชอบความหนาว <laughs> ความเย็น แต่ตอนกลางคืนน่ะมัน มันอุ่นทุกคนมันอยู่ใต้ผ้าห่มนะ <laughs> แต่ตอนกลางวันน่ะ เราต้องออกไปทำหน้าที่เนาะ เออ นั่นแหละก็จะหนาวนิดนึง ถ่ายให้ดูจ้ะ อืม สวยเนาะนี่ดู แต่มองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนดู สวยอะ <laughs> สี หอมกระเทียมพริกแดงเขียวเขียวแดงเนาะพริกสดเขียวแดงแล้วก็ เอ่อมะเขือเทศ ทำน้ำพริกปลาร้า คั่วให้หอม ส่วนอันนี้เป็น ปลาร้าปลากระดีจะเอามาต้มแต่น้ำจ้ะ เห็นเราทำเป็นประจำเนาะ เราทำบ่อยๆ ไม่มีผงชูรงชูรสนะคะทุกคน <laughs> ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ นี่ต้มน้ำปลาร้าใส่น้ำแล้วก็ เราก็มากรองเอาแต่น้ำจ้ะ จริงๆทำแบบสดๆได้เลยนะแต่ปลาร้าเนี่ยมันเค็มมากอะจ้ะทุกคนมันเค็มแบบ มันเค็มอะมันเค็มมากๆเลยแหละ ก็เลยต้องมาละลายกับน้ำหน่อยจ้ะ จะกินกับปลานึ่งนะเป็นปลา เป็นปลานิล ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้านี่น้ำพริกปลาร้าจ้ะง่ายๆเลยสไตล์เฮา นี่จ้ะแค่นี้อร่อยจ้า ตักใส่ถ้วย เสร็จเลยจ้ะ น้ำพริกปลาร้า เอ่อ
หมูสเต็ก
สเต็กหมูจ้ะวันนี้ไม่มีวิธีทำอะไร <laughs> เลยนะทุกคน ย่างอย่างเดียวเลย ก็เป็นจัดจานให้แมทธิวเป็นมันบดแล้วก็เอ้ยไง
มันต้ม
ผักต้มทั้งหลายเนาะแล้วก็เหลือแต่ไอไอไอแตงเนี่ยที่เราไม่ต้มเนาะกินสดอันนี้
อืม
มีซอสนี่ แล้วก็นี่ของแม่
โว้ยหนอ
โอเค แมทธิว
อืม
จะให้แม่หั่นเลยไหม
อ่าหั่นครับ
หั่นเลยเนาะโอเคเดี๋ยวหั่นให้ครบทุกคนก่อนทุกคนจ้ะ
อือหือ
สเต็กหมู ไหมอันนี้อันนี้มันจะชิ้นใหญ่นิดนึงไม่รู้สุกหรือเปล่าสุกอยู่เนาะ
สุก ชิ้นสุดท้าย อือหืออือหือ
กระเด็น
อือหือ
อืม
ใช่ ใช่ Någon bit till bara.
ส่วนฮะ
Ja,
โอเค
det blir jättebra.
โอเคจ้ะทุกคน มื้อค่ำวันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้า ปลานึ่ง ผักต้มผักลวกผักสด <laughs> มีทุกอย่างอันนี้ห่อข้าวหยองจ้า กระปุกนี้ก็เป็นเอ่อ อืมนั่นไง ผักต้มผักลวกเออมันฝรั่งต้ม อันนี้เป็นของพ่อจ้ะนี่ นี่ของพ่อไม่รู้พ่อจะ ได้เวลาเออได้พอห่อไหม ถ้าไม่ได้ก็กินให้อิ่มแค่นั้นนะเออ อันนี้เป็นซอสไข่จ้า วันนี้พูดตะกุกตะกักมากจ้าทุกคนจ้า ส่วนจานนี้ของแมทธิวจ้าทุกคน ไปกินข้าวเล่นกันจ้า ทุกคน บวบอันนี้พ่อไม่กินอันนี้พ่อก็ไม่ค่อยกินเนาะก็เลยไม่ได้แบ่งไว้ให้นะทุกคนแตงก็แตงก็มีลูกเดียวก็ไม่ได้แบ่งให้แกให้เออแกชอบกินนะ
Bom. Bom. Yeah.
ไอ้มันฝรั่งต้ม เออก็แบ่งแต่มันฝรั่งต้มไว้ให้แก
เคนั้น
เออน้ำพริกปลาร้าที่เราทำมาจากทุกคน แซ่บติเนาะวันนี้เห็นแม่ก่อนนะทักทายทุกคนกินข้าวแลงวัน วัน วัน วันอังคารเห็นบอละงึกงึกงักงักก็บอกแล้ว
อังคาร งึกงึกงักงัก
อืม ปันนิ้นจ้ะ ปันนิ้น อืม แซ่บ
แซ่บ
น้ำพริกปลาแดก
น้ำพริกปลาแดก
อืม
อืม
เขียบ บวบ
บวบ ขมไหม
ผักโขม
น่านี่ขมไหม
ไม่ขมครับ
โอเค กินได้อะ
อืม
ไม่ช่วยได้บวบบ่ได
ได้
้
แมทธิวได้ทุกอย่าง
โอ้โห ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้นี่
อันไหน
อันนั้น
อันนี้
อืม
อยากได้ผักโขม
อืม
อืมเดี๋ยวค่อยมาหยิบเอา
อืม
<laughs> กินปลาจ้ะมันเนี่ย
ป่า
อร่อยปลา
ป่า
อืม
เย้
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม หนังมันเหนียวนิดนึง
อืม
ดอกกระหล่ำ
ดอกกะหล่ำ
อืม มุ้ยปลาอร่อยมาก
อืม
บวบบวบกับซอส ได้ได้หมด ผักต้มไอ้ไอ้นี่ก็ได้นะไอ้ดอกกระหล่ำ แตงก็ใส่ได้ อืม
ดอกกะหล่ำ
แม่บอกแมทธิวว่าแม่ทำสเต็กหมูนะ แต่ว่าแม่จะไม่ไม่เอา fry เนาะ
ไม่เป็นไร
ก็คือไม่เอาของทอด
ตอนแม่ทำไฟมาเยอะก็กินไม่หมดอยู่แล้ว
เออ ก็เลยแบบเอาเป็นมันต้มมีมันฝรั่งหัวเล็กๆค่ะทุกคนแม่ก็เลยเอาต้มใช่ไหมพอดีก็หยิบผักนู้นผักนี้ใส่อะเนาะได้บวบได้เอ่อดอกกระหล่ำแล้วก็ได้แตงสดแค่นั้นนะ อืม
ชิม
ชิมดูมันนุ่มไหม
อืม
อร่อยใช่ไหม อืม ลองชิมปลาตรงนี้นี่นิดนึง เอาส้อมจิ้มเลยส้อมจิ้ม
ใช่วันนี้ไม่ใช่เนื้อ มันเป็นหมู
ใช่มันไม่ใช่เนื้อค่ะมันเป็นหมู
อืม
อร่อยเนาะ ลองชิมบวบซิว่ามันขมหรือเปล่า มันมีอยู่สี่ลูก เสร็จแล้วนะแม่ก็ไม่ได้ชิมทุกอันนะ ถ้าขมมันไม่อร่อย ถ้าขมแม่ก็ทิ้งเลย เพราะว่าแม่ไม่ชอบขมเท่าไหร่ อืม เป็นไงอะฟุตบอลไม่ได้ไปแล้วดีใจไหม <laughs> ได้พักเนาะ
มันก็สบายเลย
ก็จะไป
สบายเลย
ก็สบายดี <laughs> Kan du sno lite här? Mat, eh, kött, ja. Så det.
อืม
อร่อยใช่ไหม
บวบ
บวบอร่อย อย่างนี้จ้าทุกคน ก็น่ากินอยู่เนาะ
ดอกกะหล่ำ
ดอกกระหล่ำ อืม
อืม
<laughs> ลองกินอะไรมันต้มไหมเหนียวไหมมันต้ม มันเหนียวนุ่ม
ดูดูก่อน
เอ้ยกินดีๆลูก ติดหมด
อืมอยู่นี่
ติดหมด
อืม perfect
แตง ดีที่แบบอเล็กกับแมทธิวเขาชอบกินไอ้ผักเนาะหลายๆชนิดเหมือนกันนะ แมทธิว อย่างเดียวที่แมทธิวไม่กินนะตอนนี้นะที่เอามาทำกินนี้ก็คือมีแต่ไอ้ พริกหยวก <laughs> พริก พริกหวานนะแมทธิวไม่กิน
แต่ว่ามันคือเริ่มกินหัวหอม
จาก ใช่จากเมื่อก่อนไม่กินหัวหอมตอนนี้ก็กินหัวหอมบรอกโคลีกินถั่วลันเตากินถั่วแขกกิน
มะเขือเทศไม่กิน
มะเขือเทศก็ไม่กิน เออ
สองอย่าง
สองอย่าง
อเล็กไม่กินหัวหอมเขาไม่ชอบ
อเล็กยังเขี่ยหัวหอมออกอยู่ป่านนี้ก็ยังไม่ได้กินเท่าไหร่ ถ้าผัดให้เละเลยเนี่ยแบบไม่เห็นหัวหอมเนี่ยอเล็กกินอยู่
อะไรที่แม่ใช้วุก
ใส่วุก
อเล็กไม่กินเป็นไร
ใส่วุก วุกเออวันนั้นน่ะเหรอ
เนื้อสีเขียว
อ๋อไอ้ต้นหอม
ต้นหอมใช่เขาไม่กิน
อืม อืม
เขาไม่ชอบเลย
ไม่เขาบอกว่ามันแก่ไปเขาว่างี้เขากินอยู่แต่ว่ามันเขาบอกว่ามันแก่ไปเขา
เอาเอาเอาเลยไปศพ
ที่เขาเขี่ยเขี่ยออกนะคือมันมันสากมัน det är som det kan inte bita förstår du อืม อืม ค่ะนี่
บวบ
อืม เยอะ ยังไม่ได้กินอันนี้
ไม่เป็นไร รอได้ ทุกคนเห็นมือแมทธิวเพราะว่าแมทธิวจะเอาบวบ ดูทุกคนบวบ อือหือ
ครับ ดูนี่
โอ้ยนอ วันนี้มีก้างก้างเยอะ
ใช่ มีข้าว
ระวัง ต้องระวัง
ระวัง
ระวัง ต้องระวัง เอาระวังบ่
ระวังค่ะไม่ใช่ระวัง
รีบ่เอา หวยหนอ
ระวังระวัง
หวยหนอ
ได้ยินเป็นระวังบ่
อืม
อืม มันแซ่บดีใช่ไหม
อืม
คุยกันอยู่สองคน
ทุกวัน
ทุกวัน พ่อมาหนึ่งทุ่มอเล็กไม่มาอเล็กกลับห้าหกทุ่ม
มีแต่แมทธิวกับแม่ <laughs> ทุกคนไม่ต้องเบื่อ ไม่ต้องเบื่อสองคน
ดูคลิปแมทธิวด้วยนะ
อืม
ไม่ต้องเบื่อแมทธิวนะ <laughs> ใช่ไหม
อืม
อืม
ดูแม่ชมพูมากวันนี้
อร่อยมากทุกคน ปลา ปลาไม่คาวเลย หมักเกลือกับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ไข่ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูด หมักทิ้งไว้ ล้างปลาด้วยเกลือกับ แป้งมัน ล้างเสร็จ เอ่ย ถูถูถูหนังถูอะไรเรียบร้อยก็ แช่น้ำทิ้งไว้สักห้านาที
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
อืม
อันนี้ตั้งใจไม่กินข้าวเยอะ กิน อยากกินผัก
อืม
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 ปลา
ปลา
เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ก็ ไม่อร่อยแล้วค่ะ
อืม มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
มันไม่ชอบก๋วยเตี๋ยว ถ้าก๋วยเตี๋ยวเอาไว้อีกวันหนึ่งจะอร่อยมาก
อืม สองวันก็ได้
สองวันก็ได้ อืม วันนี้อาหารถูกใจมาก จริงๆ นานๆทีกินที ถ้ากินบ่อยก็ไม่อร่อยอีกอะ ทุกอย่างอะ สุดยอดเลยทุกคน อร่อยมาก
อืม วันอังคารมาเจอคนเก็บถ้วยกับฉัน ปุ้ง ปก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 เขาเรียกว่าปกปก อ้อ ถ้วย ถ้วยใส่ อันตราย
อันตรายมากเลยหลีเด้อ แม่ทิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ก็ต่อแม่ล้างแม่ล้างเนาะฝากคลิปไว้จะมีขอบคุณนะที่ช่วยแม่นะ บ๊ายบายจ้าทุกคน